หนึ่ง อาณาจักรละโว อาณาจักรละโว หรือละวะปุระ เป็นรัฐโบราณที่ตั้งอยู่บริเวณจังหวัดลพบุรีในปัจจุบัน มีหลักฐานการตั้งถิ่นฐานมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง เดิมเป็นศูนย์กลางของชุมชนมอญทวารวดี ต่อมาพัฒนาขึ้นภายใต้อิทธิพลของขอม คือเขมร ในระยะแรก ละโวมีความสัมพันธ์ทางการค้ากับรัฐทวารวดี และบ้านเมืองในลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนบน รวมถึงติดต่อกับจีนและอินเดีย การปกครองและวัฒนธรรมในยุคแรกยังคงยึดศาสนาพุทธ นิกายเถรวาท แต่หลังจากพุทธศตวรรษที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด อิทธิพลเขมรจากเมืองพระนครแพร่เข้ามา ทำให้ปราสาทหิน ศาสนาพราหมณ์ฮินดู และรูปแบบศิลปะเขมรปรากฏในเมืองละโว ละโวมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ เพราะตั้งอยู่ตรงเส้นทางเชื่อมระหว่างลุ่มน้ำเจ้าพระยากับลุ่มน้ำโขง ผ่านเส้นทางดงพญาไฟ ภาคอีสานตอนล่าง จึงเป็นทั้งเมืองหน้าด้านและเมืองการค้า ในพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ละโวมีบทบาทในการก่อตั้ง สมาพันธรัฐเมือง ร่วมกับเมืองสุพรรณภูมิ และเมืองอื่นๆในลุ่มน้ำเจ้าพระยา ก่อนที่ศูนย์กลางอำนาจจะเคลื่อนย้ายไปยังอยุธยาในพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า เมื่อกรุงศรีอยุธยาสถาปนาขึ้น ละโวกลายเป็นหัวเมืองชั้นในของอยุธยา มีความสำคัญทั้งด้านทหารและเศรษฐกิจ แม้จะเสื่อมบทบาทลงในฐานะเมืองหลวง แต่ยังคงเป็นแหล่งศิลปกรรมและวัฒนธรรมสำคัญ โดยเฉพาะปรางสามยอดและวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ สอง อาณาจักรทวารวดี อาณาจักรทวารวดีเป็นรัฐโบราณของชนชาติมอญ ตั้งอยู่ในลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างและตอนบน รวมถึงพื้นที่บางส่วนของภาคกลาง ภาคตะวันตก และภาคตะวันออกของไทยในปัจจุบัน ก่อตั้งราวพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง และรุ่งเรืองที่สุดในพุทธศตวรรษที่ สิบสาม ถึง สิบห้า ชื่อทวารวดีมาจากภาษาสันสกฤต แปลว่า เมืองที่มีประตูมาก ซึ่งอาจสื่อถึงเมืองใหญ่ที่มีการป้องกันมั่นคง ศูนย์กลางของอาณาจักรอยู่ที่นครปฐมโบราณ คือนครปฐมปัจจุบัน ทวารวดีเป็นรัฐการค้า มีการติดต่อกับอินเดีย จีน และดินแดนคาบสมุทรมาลายู วัฒนธรรมได้รับอิทธิพลจากพุทธศาสนาแบบเถรวาทของลังกา และแบบมหายานจากอินเดีย รวมถึงศาสนาพราหมณ์ฮินดู ศิลปกรรมทวารวดีมีเอกลักษณ์เช่น พระพุทธรูปศิลปะทวารวดี เจดีย์ทรงกลมแบบอินเดีย และจารึกภาษามอญโบราณ อิทธิพลทางศิลปะนี้แพร่ไปยังรัฐใกล้เคียง รวมถึงหริภุญชัยในภาคเหนือ และศรีโคตรบูรณ์ในภาคอีสาน ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบหก เป็นต้นมา ทวารวดีเริ่มเสื่อมอำนาจ เพราะถูกอาณาจักรขอมและรัฐอื่นๆ เข้ามามีอิทธิพล จนกระทั่งถูกผนวกรวมเข้ากับละโวและรัฐที่เกิดขึ้นภายหลัง แม้ทวารวดีจะหายไปจากแผนที่การเมือง แต่ร่องรอยทางวัฒนธรรมยังคงอยู่ในหลายพื้นที่ เช่น พระปฐมเจดีย์เดิม คือโครงสร้างชั้นใน และงานปูนปั้นแบบมอญโบราณ